สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่ 249 นั่นเองนะครับก็เมื่อหลังจากพี่แล้วเนาะหลังจากที่ถังซานเนี่ย
อือฮึ
ก็จัดการกับมดพันจุน
ใช่
อืม
ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ดูดซับวงแหวน
อือฮึ
ครับผม
ซึ่งเขาก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะดูดซับวงเดียวดีไหม
อืม
ใช่
แต่ก็แอบเสียดายวงอื่นนะ
เสียดายถ้าไปหามก็ลำบากอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิด ลำบากแต่ถ้าเกิดจะดูดทั้งสามวงมันก็จะดูแบบเราจะ
มันไปอันตรายเออ
อันตรายใช่
ด้วยศักยภาพของเรามันจะไหวไหมอะไร
แต่
อืม
อย่างนี้
ก็ลองดูเถอะ
ขอลองหน่อยละกัน
อาจจะสำเร็จก็ได้
เพราะว่าเราเป็นพระเอกก็อาจจะมีสิทธิ์ให้ทำได้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในเวอร์ชันของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน
เออ ใช่
EP ที่249นะครับผม
ตอนที่
ป
ปาด
249
าด
ด
ดำเชียว
ดำดำ แล้วแยกกันนะฝั่งหนึ่งก็แดงเลยเยอะนี่ก็ดำเยอะเลย
เอาวงแหวนมันกำลังต่อหน้านี่หว่า
แสงแห่งเทพสมุทร
อุ้ย
มันต้าน
เนี่ย3-4พอดีเลย
ไม่ให้ดูง่าย
โอ้
ำโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
ลัง คอนยักษ์
หลังคอนยักษ์อุ้ย มันจึกเลยอ่ะ โอ้
ลมไร้รูป แต่ใบมีราก หากไร้ลม ใบไม้ที่ร่วงหล่นไม่อาจล่องลอย หากไร้ใบลมก็จะสูญเสียที่พึ่ง ลมเหนือหวีดหวิวฟ้าดินมืดมน หนึ่งใบใจกลางแดงหนึ่งซ่องเผยฟ้า
ฟาดมัน
ลัง คอนยักษ์
ปัง
สิ่งที่เรียกว่าค้อนยักษ์ เป็นการรวมวงแหวนวิญญาณในร่างกายเป็นหนึ่งเดียวใส่ทั้งหมดเข้าไปในค้อนห้าวเทียนแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่บริสุทธิ์ วงแหวนวิญญาณจากค้อนยักษ์
อืม
เปรียบเหมือนใบไม้ร่วงหล่นในลมสลาตัน
โอ้โห
ลมเหนือหวีดหวิว ฟ้าดินมืดมน หนึ่งใบใจกลางแดน หนึ่งซอกเผยฟ้า ห้าวเทียนนามก้อง แปดเวิงเลือดลั่น
อืม
ยักษาบรรพการ สิขอนหมื่นขวัญ
อืม มาละ
ดูด
ดูดละดูด
เออ
อืม
สำเร็จแล้ว ดูดซับสามวงแหวน90,000 ปีได้พร้อมกัน
โอ้90,000 ปีสามวง
แต่เพราะ ฝืนดูดซับวงแหวนวิญญาณทั้งสามจึงถูกวงแหวนโต้กลับ
เพราะ อ่าฮะ
อืม
พลังวิญญาณในกายเสียหายแต่จะปรับลมปราณในตอนนี้ก็ไม่เหมาะ
เฮ้ย
เฮ้ยเธอจะเสียเหรอ
ออกมาเถอะ
ทักษะที่ห้า
อ้าวมาวะ
ดาบศักดิ์สิทธิ์
มาไง
อ๋อเหมือนตอนปีปิดตรงปะ
มาไงอะ
ที่แบบอยู่ดีก็
อาจจะแบบ
อ๋อที่
ว้าไปอ่ะ
เออ
อ๋อโอเค
จะมาก็มาจะไปก็ไป เออ
ดาบศักดิ์สิทธิ์ คราศึกหลายปีก่อนที่ราชวังเทียนโต ข้าเคยเห็นกระบวนท่านี้ วันนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ทักษะที่ห้าของนางฤทธิเดชไร้เทียมทานด้วยพลังหนุนจากเขตแดนแต่วันนี้ ไม่มีพลังหนุนจากเขตแดน อานุภาพของดาบศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้กลับแกร่งกว่าวันนั้น
อื
โอ้โห
ม
เฮ้ยเหมือนในเกมเลย
เออเหมือนในเกม
เออเหมือนในเกมอันเนี้ยเหมือนในเกม
ไม่เจอหลายปี ฝีมือเชียนร่นสุย ล้ำเลิศเกินคาดเดา
ไม่เจอกันตั้งนาน ถังซาน
นั่นสิ ไม่เจอกันตั้งนาน ดูเหมือนเจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆ
เจ้าก็เช่นกันนี่ ดูดซับวงแหวนได้พร้อมกันสามวงใช้ความเก่งกาจไร้พ่ายสยบผู้อื่น เกรงว่าแม้แต่บรรดาผู้ที่แข็งแกร่งระดับเทพก็คงไม่เคยทำเหมือนเจ้าทำเมื่อครู่ทำให้ข้าต้องยอมเอ่ยปากชมน่านับถือจริงๆ
รู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่
คิดว่าไปมาไร้ร่องรอยสินะ แต่แท้จริงแล้วข้าลอบติดตามเจ้ามาตั้งแต่แรก
คิดไม่ถึงว่านางจะลอบติดตามข้า โดยที่ข้าไม่รู้ตัวเป็นไปได้สองอย่าง อย่างแรกคือทักษะกระดูกวิญญาณเห็นว่าสำนักวิญญาณยุทธมีกระดูกวิญญาณ6ชิ้นตกทอดนับพันปีตอนนางปลอมเป็นเสือชิงเหอได้ใช้ไปแล้ว1ชิ้นทักษะนี้ต้องเป็นหนึ่งในทักษะของกระดูกวิญญาณที่เหลือแน่
อืม
อืม
ส่วนอย่างที่สองก็คือนางเป็นเหมือนกับข้าที่ย่างก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งเทพแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อไหนสำหรับข้าในตอนนี้ล้วนอันตรายทั้งสิ้น
ขอบอกตามตรงศึกหลายปีก่อนที่ราชวังเทียนโตข้าพ่ายแพ้เจ้า วันนี้ณสถานที่แห่งนี้ข้าจะสู้อย่างยุติธรรม
ข้าเพิ่งดูดซับวงแหวนเจ้าก็เห็น และเห็นด้วยว่าข้าถูกวงแหวนโต้กลับพลังเสียหาย
อืม
ข้าเชียนเร่นเสวียจะเอาชนะเจ้าอย่างสง่าผ่าเผยไม่ฉวยโอกาสตอนเจ้าเสียเปรียบ มาเดิมพันกันถังซานข้าจะใช้กระบี่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพสวรรค์เล่มนี้สู้กับตรีศูลเทพสมุทรในมือเจ้าคิดว่ายังไง
สู้ด้วยอาวุธงั้นเหรอ เช่นนั้นก็เป็นผลดีต่อข้าสิ ทั้งที่เชียนรุ่นเสวียได้เปรียบกว่าแต่เสนอการเดิมพันเช่นนี้เพราะอยากให้ยุติธรรม หรือมีนัยยะอื่นกันแน่
อืม
วางใจเถอะ หากข้าคิดจะฆ่าเจ้า เหตุใดต้องรอป่านนี้
มันรู้
ก็จริง นางไม่ได้ลงมือขณะที่ข้าดูดซับวงแหวนถือได้ว่าจริงใจเห็นทีวันนี้ข้ากับนางคงต้องสู้กันจริงๆแล้ว
ก็คือใช้อาวุธ
ได้ ตกลงตามนั้นวันนี้ เจ้ากับข้าจะสู้กันด้วยอาวุธในมือเท่านั้น
ตกลงตามนั้น ผู้ใดอาวุธหลุดจากมือก่อน คือแพ้
อืม
เสี้ยวพลังจิตของเทพสมุทรที่เหลืออยู่บนตรีศูลกลับตอบสนองต่ออาวุธของเชียนรุ่นเสวียรุนแรงเช่นนี้ เพราะเหตุใดกัน
เทพทูตสวรรค์เจตจำนงของท่านคือ เริ่มเลยเถอะ เฮ้ย
อืม
โอ้โห
ตรีศูลเทพสมุทรเมื่ออยู่ในมือผู้อื่นจะหนักถึง 180,000 ชั่งอานุภาพรุนแรงกระบี่ในมือของเชียนเริ่นเสวียกลับต้านรับมันได้ หรือว่ากระบี่นี่ก็เป็นอาวุธเทพ
อืม
อืม
ดูเหมือนข้าจะเดาถูก เชียนเริ่นเสวียก้าวสู่เส้นทางแห่งเทพแล้วสินะ
เทพทูตสวรรค์ บนกระบี่ศักดิ์สิทธิ์มีความทรงจำของเทพทูตสวรรค์ก่อนกลายเป็นเทพฝังอยู่
อืม อ๋อ
ช่วยตอนนั้นช่วยกัน
เป็นช่วยกันเออตอนช่วยกัน
คนผู้นั้น คือเทพสมุทรงั้นเหรอ
อ้าวเอาวะ
อ้าว
เขาช่วยกันว่ะ
เจ้ากับข้าเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แกร่งที่สุดแห่งยุค แต่ก็ยังกำจัดความทุกข์เข็ญทุกอย่างบนโลกไม่ได้ พลังของวิญญาจารย์ยังคงอ่อนแอมากเกินไป
เจ้ายังใฝ่ฝันถึงความสูงส่งเหมือนเดิม ย่อมรู้ว่าใต้หล้ากว้างใหญ่เช่นนี้ คนผู้เดียวจะควบคุมทุกอย่างได้อย่างไร ขอแค่ทำสุดความสามารถ หยดน้ำก็รวมเป็นกระแสน้ำเชี่ยวได้
ขอแค่มีพลังที่ยิ่งใหญ่พอ สรรพสิ่งทั้งหมดย่อมควบคุมได้แน่นอน เจ้าเคยคิดบ้างไหม วิญญาจารย์ฝึกฝนถึงจุดสูงสุดเป็นเช่นไร หากเอาชนะขีดจำกัดของมนุษย์ได้ ไม่แน่ว่าอาจกลายเป็นเทพอมตะที่ทำได้ทุกอย่าง
เป็นเทพเหรอ ยังไงก็เป็นแค่ตำนาน แต่ความมุ่งมั่นจะปีนป่ายขึ้นไปนั่นดีแน่ หากเป็นเทพแล้วจะทำให้โลกเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ข้าก็ยินดีจะลอง
ข้าไม่แพ้ให้เจ้าแน่ ข้าจะพิสูจน์ให้เห็น ว่าเทพที่มีความสามารถเปลี่ยนแปลงโลก คือข้า
เอา โอเค
ก็เป็นคู่แข่งกันด้วย
จากรุ่นสู่รุ่นอย่างนี้เหรอ
แต่มันคือการขิงกันนะเออ
เออ
อื
อ๋อ
มมันมี
จากรุ่นสู่รุ่น
ต้นกำเนิด
อ่า ใช
มันทำให้เห็นว่าจริงๆทั้งเทพอะไรนะ
่
เทพสมุทร
เทพสมุทร
เทพสมุทรกับเทพ
ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์
ทูตสวรรค์เนี่ยเขาแบบจริงๆเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นเพื่อนกัน
อ่า
อ่า
เหมือนแบบว่าก็คือทำเพื่อโลกทำเพื่อมนุษย์ด้วยกันนี่แหละประมาณนี้
อืม ก็คือเหมือนแบบว่าช่วยเหลือกันแบบว่าอยากปกป้องมนุษย์อะไรเงี้ย
ใช่
เออประมาณนั้นแต่ว่ามันสองคนก็แบบจะมีแนวคิดคนละแบบกันหมาย
เออ
ใช่
ถึงว่าจุดประสงค์อะเดียวกันแต่ว่าแนวคิดของแต่ละคนอาจจะไปกันคนละเวประมาณนี้
อืม
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะลงแบบขิงขิงเนี่ยเหมือนอีกคนนึงอ่ะเขาก็แบบว่าอย่างทูตสวรรค์เขาก็เชื่อว่าเหมือนมันสามารถฝึกไปถึงจุดที่เราอาจจะสามารถกลายเป็นเทพได้
ใช่
เออ
ส่วนอย่างตัวเทพสมุทรเองก็ตอนนั้นเขาบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะดูฟังเป็นไปได้ยากแต่ถ้าสมมติว่าทำได้จริงฉันก็พร้อมที่จะทำ
อืม อืมเพื่อ
ใช่
เออ
ได้แบบปกป้องใช่ปะคนอื่นอะไรอย่างงี้
เออ อารมณ์แบบเมื่อกี้เหมือนแข่งกันแบบเอาสิใครจะเป็นเทพกัน
ใครจะได้เทพเหมือนกัน
ใครจะเป็นอะไรเออ
เหมือนปัจจุบันเลยใครจะเป็นเทพก่อนกัน
ก็เหมือนแล้วว่าจากรุ่นสู่รุ่น
เออ
อารมณ์ของสองคนนั้นเขาก็แบบว่าสุดท้ายก็ได้เห็นแล้วว่าเขาเป็นเทพทั้งคู่
อืม
แล้วก็มาถึงรุ่นถังซานกับรุ่นของชิลเลนเซีย
<laughs> ชินเซีย
อืม
ก็กำลังจะเป็นเทพทั้งคู่เหมือนกันซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีจุดหนึ่งแหละที่สองคนเนี้ยพอได้แบบมาต่อสู้กันแล้วคิดว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วพอยต์หลักของเราคืออะไรกันแน่วะ
อ่า เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
เออ
อืม
ก็ได้
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้ก็สนุกนะเหมือนก็แฟร์ๆด้วยอย่างที่เราเห็นว่าถังซานเนี่ยเขาก็กำลังแบบเหมือนร่างกายอ่อนแออยู่
อืม
บาดเจ็บจากการดูดซับ
อืม
บาดเจ็บ
วงแหวน
เพราะว่า
อ่า
อือหือ
มันโดนถูกวงแหวนตี
มันโดนโต้
มันโดน
กลับ
มัน
ต่อต้าน
โต้กลับใช่ไหม
โต้เออมันโต้กลับแล้วทำให้เขา
ใช่
เออ
แบบว่าเออสูญเสียตอนพลังตอนนี้อืม
ใช่เพราะฉะนั้นจะให้มาสู้ด้วยแบบพลังวิญญาณตัวเองมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ก็ลองใช้อาวุธในมือสิเออเอาดาบมาสู้กับธนตีศูนย์สิ
ตอนเนี้ยไม่ได้เออ
อือหือ
จะเป็นยังไงโอ้ก็เราได้เห็นแล้วแค่ปะทะกันปุ๊บก็รัศมีก็ปัง
อืม อืมพลังมันเยอะเออ
ใช่เพราะเป็นอาวุธเทพทั้งคู่อือหือ
เอออะไรมานี้ก็โหอลังการแน่ คิดว่า EP หน้าน่าจะแบบสู้กันแบบดุเดือดดุเดือดจริงๆเออก็ไปรอดูกันต่อแล้วกันใน
น่าจะสนุกอืม
EP หน้าแล้วกันนะครับ
อือหือ
โอเค แต่นี้ก็จบแล้วในหัว session กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่ 249 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ